สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ขอนำเสนอ รางจืด ราชายาแก้พิษ สุดยอดสมุนไพร หามาปลูกไว้ที่บ้าน มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ รางจืดเป็นพืชสมุนไพรไทยที่รู้จักกันดีและมีประโยชน์มากมายนะคะ โดยเฉพาะนำมาแก้พิษและกำจัดสารพิษในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งการถอนพิษ เพราะสรรพคุณช่วยถอนพิษต่างๆ ทั้งพิษจากพืช พิษจากสัตว์ และพิษจากสารเคมี ทั้งในคนและสัตว์เลี้ยง โดยการนำใบรางจืดมาตำละลายกับน้ำซาวข้าว หรือน้ำปกติแล้วดื่ม ก็จะช่วยถอนพิษ จึงถือเป็นสมุนไพรประจำบ้าน และนิยมนำมาปลูกตามบ้านเรือนทั่วไปค่ะ รางจืด หรือว่านรางจืด เป็นพืชเถาที่มีอายุนานหลายปีในวงเหงือกปลาหมอ มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาทิเช่นประเทศไทยและพม่า บ้านเรานะคะพบมากตามป่าดงดิบหรือป่าดิบชื้นทั่วไป สมุนไพรรางจืดนะคะ มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า รางเย็น ไข้ แอดแอ น้ำนอง กำลังช้างเผือก ยาเขียว เครือเขาเขียว ขอบชะนาง และว่านรางจืดค่ะ สรรพคุณของรางจืดนะคะ ส่วนรากและเถาสามารถใช้รับประทานเป็นยาแก้ร้อนใน และช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้ค่ะ ส่วนของใบและรากนั้นมีสรรพคุณดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีสรรพคุณในการใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้ได้ และใช้เป็นยาพอกบาดแผล รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ช่วยบรรเทาอาการผื่นแพ้ต่างๆค่ะ สอง แก้เมา สรรพคุณช่วยแก้อาการเมาค้าง แก้พิษจากแอลกอฮอล์ พิษจากการดื่มเหล้าในปริมาณมากเกินไป ซึ่งพบว่าสารสกัดด้วยน้ำของรางจืดนั้นนะคะ สามารถช่วยป้องกันการตายของเซลล์ตับ ซึ่งเกิดจากพิษของแอลกอฮอล์ และช่วยลดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดได้ สาม ต้านมะเร็ง รางจืดมีฤทธิ์ในการต่อต้านมะเร็งผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุไว้ หลังใช้สารสกัดจากรางจืดหยดบนเซลล์มะเร็งเต้านมมนุษย์ พบฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตและฆ่าเซลล์มะเร็ง รวมถึงผลงานวิจัยอีกชิ้นชี้ว่า หลังใช้สารละลายจากรางจืดทั้งชนิดสดและแห้งในหนู ช่วยต้านการอักเสบของเซลล์ ที่อาจนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ สี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก จากสารสกัดน้ำจากใบรางจืดนะคะ ช่วยต่อต้านและแก้อาการอักเสบต่างๆ เช่น อาการผดผื่นคัน แมลงสัตว์กัดต่อย เริมงูสวัด อีสุกอีใส โดยจากการศึกษาพบว่ารางจืดนั้นมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบสูงกว่ามังคุดถึง สอง เท่าเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยสูงกว่าอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สารสกัดจากรางจืดในรูปแบบครีม ก็สามารถช่วยลดอาการอักเสบได้ดีเทียบเท่ากับครีมสเตียรอยด์เลยนะคะ ห้า ช่วยถอนพิษจากยาเบื่อชนิดต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกายเราโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พิษจากผลไม้ที่ติดอยู่ในฝักที่เรารับประทานเป็นต้นค่ะ หก ช่วยบำบัดอาการติดยาเสพติด โดยงานวิจัยพบว่าสารสกัดจากรางจืดนะคะ จะช่วยกระตุ้นการปล่อยสารโดปามีนในสมองของหนูทดลอง ออกฤทธิ์ต่อสมองส่วนเดียวกันกับแอมเฟตามีน ลดความต้องการการเสพยาค่ะ เจ็ด ช่วยแก้พิษจากสัตว์ที่เป็นพิษและพืชที่เป็นพิษ เช่น แก้พิษจากแมงดาทะเล ปลาปักเป้า เมาจากเห็ดพิษ ซึ่งเป็นพิษที่อาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้โดยง่าย หากได้รับในปริมาณที่มากๆนะคะ และปัจจุบันยังไม่มีสารแก้พิษนี้โดยเฉพาะ แต่การใช้รางจืดเพื่อรักษา พบว่าเมื่อผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาที ผู้ป่วยกลับมีอาการดีขึ้นจนน่าประหลาดใจ แปด รางจืดช่วยต่อต้านพิษจากสารตะกั่วต่อสมอง ซึ่งสารตะกั่วนี้นะคะ มาจากมลพิษจากเครื่องยนต์ค่ะ โดยเฉพาะกับท่านที่อาศัยอยู่ในเมือง ก็มีโอกาสได้รับสารชนิดนี้สูงกว่าคนทั่วไป โดยสารพิษจากสารตะกั่วนี้นะคะ จะมีผลต่อระบบภายในร่างกายหลายระบบด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะระบบสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ แต่ว่ารางจืดสามารถช่วยลดพิษของสารตะกั่วต่อระบบสมอง ความจำ และการเรียนรู้ได้ คือมันจะทำให้เซลล์ประสาทตายน้อยลงนั่นเองค่ะ และ เก้า ช่วยทำลายพิษจากยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ซึ่งจัดเป็นสารพิษที่ร้ายกาจและอันตรายที่สุดชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสารพิษพาราควอตเพราะในปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะของยาฆ่าแมลง ก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ ซึ่งสารพิษชนิดนี้นะคะ จะไปทำให้เกิดการสร้างออกซิเจนที่ไม่เสถียรขึ้นมา ซึ่งออกซิเจนเหล่านี้นะคะ จะไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ และทำให้เซลล์ตาย แล้วจะทำให้เนื้อเยื่อในปอดถูกทำลาย จนไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ ทำให้เสียชีวิตในที่สุดค่ะ และแน่นอนว่ารางจืดสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ค่ะ แต่ต้องรักษาด้วยวิธีการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ลักษณะของรางจืด ต้นรางจืดถือเป็นไม้เลื้อย หรือไม้เถาที่มีเนื้อแข็ง ลำต้น หรือเถานั้นจะกลมเป็นป้อง มีสีเขียวสด หรือสีเขียวเข้ม ลำต้นไม่มีขน และไม่มีมือจับเหมือนกับตำลึงและมะระ แต่อาศัยลำต้นในการพันรัดขึ้นไปพบมากตามป่าดิบชื้นของประเทศไทยทั่วทุกภาค และเจริญเติบโตได้เร็วมาก และนิยมการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เถาในการปักชำค่ะ ใบรางจืดนะคะจะเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกัน ลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจ หรือรูปใบขอบขนาน หรือเป็นรูปไข่ โคนใบมนเว้า ปลายใบเรียวแหลมมีเส้นอยู่สามเส้นออกจากโคนใบ ส่วนดอกรางจืดนะคะ ดอกออกเป็นช่อห้อยลงมาตามซอกใบ ช่อละ สามถึงสี่ ดอก ดอกมีสีม่วงอมฟ้า มีใบประดับสีเขียวประแดง มีกลีบเลี้ยงรูปจาน ดอกเป็นรูปแตรสั้น โคนกลีบดอกมีสีเหลืองอ่อน โคนดอกเป็นหลอดกลวย ส่วนผล ลักษณะเป็นฝักกลม ปลายเป็นจะงอยเมื่อแก่จะแตกออกเป็นสองซี่ค่ะ คำแนะนำนะคะ วิธีใช้ประโยชน์จากใบสดรางจืดในการรักษาพิษ หากใช้สำหรับคนให้ใช้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ใบ แต่ถ้าใช้สำหรับวัวควาย ให้ใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ จากนั้นให้นำใบสดรางจืดมาตำจนละเอียด ผสมกับน้ำซาวข้าวประมาณครึ่งแก้วแล้วดื่ม หรือเพียงนำใบมาคั้นเอาแต่น้ำมาดื่ม ให้หมดทันทีที่มีอาการ และอาจจะต้องดื่มซ้ำอีกภายในครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงถัดมา สำหรับการใช้รางจืดเพื่อถอนพิษยาฆ่าแมลงนะคะ ใช้ถอนยาพิษ ยาเบื่อ ต้องใช้ยารางจืดให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ จึงจะได้ผลดีค่ะ เพราะถ้ายาซึมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก หรือทิ้งไว้ข้ามคืน รางจืดก็จะได้ผลน้อยลงนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ รากของรางจืดจะมีสรรพคุณทางยามากกว่าที่ใบถึง สี่ถึงเจ็ด เท่า หากเป็นไปได้ในการเลือกใช้ ควรใช้รากถือเป็นตัวที่ดีที่สุดค่ะ และรางจืดที่จะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดก็คือรางจืดชนิดเถาดอกสีม่วงส่วนการปลูกนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ดินที่นำมาใช้ในการปลูกรางจืดค่ะ หากผสมด้วยขี้เถ้าแกลบ หรือผงถ่านป่น ก็จะช่วยทำให้ต้นรางจืดนั้นมีสรรพคุณทางยาที่มากขึ้นไปอีกค่ะ ข้อควรระวังในการใช้รางจืด หนึ่ง รางจืดถึงจะมีคุณค่ามากมาย แต่หากกินเป็นเวลานาน อาจทำให้ระบบเลือด ตับไตทำงานผิดปกติได้ และไม่ควรกินติดต่อกันเกิน เจ็ด วัน เพราะอาจเป็นพิษต่อตับได้ค่ะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินรางจืด คือการต้มเท่านั้น เพราะสารสำคัญจะออกมามากที่สุด เมื่อโดนความร้อนประมาณ หนึ่งร้อย องศา และควรกินตอนท้องว่างดีที่สุดค่ะ สอง ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยที่สงสัยเป็นไข้เลือดออกนะคะ เนื่องจากจะบดบังอาการของไข้เลือดออก สาม ควรระวังการใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานที่ใช้ยารักษาโรคอย่างต่อเนื่อง เพราะอาจเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ สี่ ควรระวังการใช้กับผู้ป่วยที่ใช้ยาอย่างต่อเนื่อง เพราะรางจืดอาจเร่งการขับยาเหล่านี้ออกจากร่างกาย ทำให้ประสิทธิภาพยาลดลง ห้า สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืด เมื่อเกิดอาการแพ้รางจืดก็อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะว่ามีระดับอาการแพ้มากน้อยแค่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากเมดไทยและไทยรัฐ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรางจืดราชายาแก้พิษสมุนไพรไทยที่ควรหามาปลูกไว้บริเวณบ้าน เพราะมีคุณประโยชน์มากมายหลายประการ และดีต่อสุขภาพค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน หรือมีคำแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้อยากมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นวิทยาทาน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ